ในห้องน้ำบางที่นะครับ ระบบเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันจะติดอยู่ด้วยกันเนี่ยนะถ้าท่านใช้ในการซักผ้าหรือว่าล้างจานเนี่ยนะฮะท่านควรที่จะต้องมาปิด ไฟตรงนี้นะถ้าท่านไม่ปิดเนี่ยมันก็คือเหมือนว่าท่านเนี่ยทำความร้อนนะให้กับน้ำเนี่ยซึ่งมันเปลืองไฟโดยใช่เหตุนะฮะเมื่อท่าน ซักผ้า นะฮะหรือว่าล้างจานอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเปิด นะฮะตรงนี้ไม่ให้ไม่ปิดเนี่ยมันก็จะทำงานนะเราต้องมาปิดตรงนี้ก่อนนะเราถึงจะมาเปิดไอ้น้ำตรงนี้นะเพื่อจะล้างจานนะถ้าจะอาบน้ำเราก็ยกขึ้นนี้นี่ขึ้นแล้วน้ำก็จะมาไหลอยู่ด้านบนนี้นะฮะ แล้วถ้ามันไม่จำเป็นนะฮะมันไม่หนาวเนี่ยก็ไม่ต้องควรไม่ควรที่จะใช้น้ำร้อนนะฮะ ถ้าเราคิดว่าการอาบน้ำร้อนมัน ไม่ได้ช่วย